สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนเคยนะคะ ยี่ห้อ Isuzu TFR มังกรทองค่ะ รถปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล เก้าสิบ แรงม้าค่ะ มาดูสีสันรอบคันกันนะคะ คันนี้เป็นสีแดงนะคะ ใครชอบสีแดงมาทางนี้เลยค่ะ สีแห่งความมีโชคมีลาภนะคะ สีสันสวยงามค่ะ สีทำมาแล้วนะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยค่ะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ลอนกระบะสวยค่ะ ลอนกระบะไม่มีผุนะคะ คันนี้ไม่ได้กระบะแม็กไลเนอร์นะคะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ขับขี่ดีไม่มีวอกแวกนะคะ คัสซีสวยงามค่ะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุเช่นกันนะคะ โดยรวมแล้วสีก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้ ดอกยางยังลึกค่ะ ได้เป็นล้อแม็กไปด้วยนะคะ หล่อๆกันเลยทีเดียว มาดูภาพภายในกันค่ะ แผงประตูสวยงามทั้งด้านซ้ายและขวานะคะ ไม่มีแตกหักค่ะ มุมเดิมๆนะคะ ไม่มีบุบค่ะ ประตูปิดแน่นปิดสนิทนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ คันนี้เบาะสวยเบาะไม่มีขาดนะคะ คอนโซลสวยงาม คอนโซลไม่มีแตกหัก แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ นี่นะคะ เบาะสะอาดมากๆเลยนะคะ คอนโซลสวยงาม เกียร์เข้าดีนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ คันนี้นะคะ เจ้าของติดฟิล์มมาให้ใหม่ รอบคันแล้วนะคะ รับประกันกันแดดเมืองไทยของเราได้แน่นอน มาดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล เก้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้ ห้องเครื่องสะอาดกันเลยทีเดียวนะคะ เพจหน้าเดิมๆค่ะ มุมแก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆ คันหน้าเดิมๆนะคะ เครื่องมังกรทองนะคะ สุดประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องดีค่ะ ขับขี่ดีนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอเลยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ ยังใช้ขับทางไกลได้สบายนะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เอกสารพร้อมโอนค่ะ เป็นชุดโอนลอย ลูกค้านำไปโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ราคาต่อรองได้ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีบริการจัดส่งค่ะ ค่าส่งคิดตามระยะทางเลย ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ